ที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทําทุกอย่างเพื่อทําการกีดกันทางการค้าจีนเพื่อไม่ให้ได้กําไรมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กำลังอยู่ในสถกกานที่เรียกว่าลำบากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสงครามที่กําลังบานปลายอย่างต่อเนื่องวิดมีเรื่องนะครับออสเตรเลียก็โวยเครื่องบินรบของจีนยิงพลุแฝงขวางเส้นทางบินเฮลิคอปเตอร์ในทะเลเหลือง ออสเตรเลียกล่าวหาเครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนยิงพรุแฟขวางเส้นทางการบินของเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของกองทัพเรือปริเวณหน้าน้ำสากลทะเลเหลืองเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพฤติกรรมที่ทางนายกัมนตรีแอนโทนีอันชาเนโซ์วยวายว่าเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้โดยสิ้นเชิงในขณะที่เยอรมนีก็มีการส่งเรือรบสองลำ นะครับเข้าอินโดนีเซียแล้วก็ขอภัยฮะเข้าอินโดแปซิฟิกท่ามกลางความตึงเครียดของจีนเยอรมน,นีส่งเรือรบสองลำเข้าสู่ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในความพยายามเสริมการประจำการทางทหารในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับไต้หวันและดินแดนพิพาทในทะเลจีนใต้ นในขณะที่เอสตราเซเนกากำลังถอนใบอนุญาตวัคซีนโควิด -19 ทั่วโลกนะครับหลังยอมรับก่อผลข้างเคียงริ่มเลือดเกล็ดเลือดต่ำวัคซีนโควิดของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับเอสตราเซเนกากำลังถอนใบอนุญาตทางการตลาดทั่วโลกโดยอ้างเหตุผลทางภาณิชต เนื่องจากไม่มีการผลิตอีกแล้วอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นประชวบเหมาะพอดีกับข่าวที่พวกเขายอมรับว่าวัคซีนด่างกลวมีผลข้างเคียงทําให้ลิ่มเลือดอุดตันและเกล็ดเลือดต่ําแต่เกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับอีกปรากฏการหนึ่งก็ปรากฏว่ายอมขายเทสลานะที่ผลิตในจีนร่วง18%เดือนเมษายนท่ามกลางสงครามราคาที่ดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ เทสลาผู้ผลิตรถไฟฟ้าสัญชาติสหรัฐอเมริกานะครับขายรถไฟฟ้าที่ผลิตโดยจีนจะส่งออกไปทั่วโลกเพียง62,167คันในเดือนเมษายนลดลงจากช่วงเดียวกันของปีนะก่อน18%ท่ามกลางสงครามที่เรียกว่าร้อนะอุรในเรื่องของราคาขึ้นเรื่อยๆนะครับจากข้อมูลของสมาคมรถยนต์ นั่งส่วนบุคคลของจีนที่มีการเผยแพร่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เร่งระ,ะ,ะงับงบที่มอบให้แก่หน่วยงานของสหรัฐอเมริกาเขาไปฮะอยู่สหรัฐอเมริกาก็เร่งระงับงบที่ส่งมอบแก่หน่วยงาน UN หากรับรองคุณสมบัติสมาชิกปาเลสไตน์ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาอาจจะระง,งับงบประมาณทั้งหมด <c oughs> รัฐบาลสหรัฐอเมริกาอาจจะระง,งับงบประมาณทั้งหมดที่จะมอบแก่หน่วยงานต่างๆของสะหะประชาชาติหากว่าองค์กรระหว่างประเทศแห่งนี้ลงมติผ่านยติรับรองปาเลสไตน์ว่ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเข้าเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบ นะครับในขณะที่ไบเดนระง,งับการส่งมอบระเบิดล็อตใหญ่ให้กับอิสราเอลวันถูกนำไปใช้ถล่มราฟาอัตบาลของโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริการะง,งับการส่งมอบอาวุธให้กับอิสราเอลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในการเคลื่อนไหวที่สะท้อนจุดยืนของวอร์ชิงตันว่าไม่เห็นด้วยกับแผนของอิสราเอลในการส่งทหารบุกเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซากระสวงพณิชย์ของสหรัฐอเมริกา ถอนใบอนุญาตแก่บ i n t e ลแล้วก็ q u ว c o m นะครับส่งมอบชิปให้กับหัวเว่ยมีผลทันทีนะครับ,บรัฐบาลสหรัฐอเมริกาสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนะครับเปิดทางให้ Intel แล้วก็คว a l c o m นะครับยังคงสามารถส่งออกชิปสำหรับแล็ปท็อปและอุปกรณ์มือถืออื่นๆเช่นหัวเว่ยเทคโนโลยีของจีนโดยคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้ทันที นในขณะที่เหตุการณ์ระทึกฝนทอลมกัวลาลัมเปอร,นะร์ทำต้นไม้ยักษ์โค่นทับคนแล้วก็รถ17คันมีผู้เสียชีวิต1ศพนะครับเกิดอุบัติเหตุต้นไม้ยักษ์โค่นลงทับรถจนตนะ์ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียขณะเกิดเหตุฝนตกหนัก ทำให้ยานพาหนะเสียหายทั้งหมด17คันมีคนเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บอีก2คนขณะน,นี้รถไฟฟ้าโมโนเรลต้องหยุดให้บริการเป็นการชั่วคราวนะครับในขณะที่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของชวมเจอหน้าอาดีตคู่ขานะครับสตอบี้เดเนลนะครับกลางสารนิวยอร์กครั้งแรกโดนแฉทรงบอดี้การ์ดเอาตัวขึ้นลิฟต์พิเศษ ชั้นเพนเฮาส์นะฮะร,รอในชุดนอนไหมไม่สวมอคอนดอมอ้างช่วยให้ออกรายการทีวีได้สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอาดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้พบกันในศาลนิวยอร์กครั้งแรกนะครับกับคู่ขาอาดีตนักแสดงภาพยนตร์ผู้ใหญ่สตอร์มีนะครับเดนิลระหว่างการพิจารณา คดีเงินปิดปากนะเข้าสู่วันที่13โดนแฉหมดเปลือกพบทรัมตอนอายุ21ปีนะครับที่สนามกอล์ฟก่อนบ d อด้การส่งขึ้นเพนท์เฮาส์นะครับเจอทรัมอยู่ในชุดนอนไหมซาตินนะฮะกลางสารยอมรับมีความสัมพันธ์ทางเพศร่วมกันแต่ฝ่ายชายไม่ยอมสวมถุงยางอนามัยระหว่างดินเนอร์ทรัมเปิดข้อเสนอให้ออกรายการทีวีชื่อดัง และจะช่วยโกงนะครับให้ชนะด้วยนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีสิจินผิงและก็เอมมานูเอลมากรองนะครับผู้นำของประเทศฝรั่งเศสชนชั้นเชิงการทูตนะครับแนวโน้มอีกฝ่ายประเด็นสงครามยูเครนการค้ากับจีนและก็ยุโรปสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าเอมมานูเอลนะครับผู้นำของฝรั่งเศสและประธานาธาคณะกรรมการยุโรปและอัวซูฟอนนะครับ พยายามที่จะรบเร้าให้จีนยุติการส่งข้าวของที่สามารถใช้ได้นะครับสองทางคือทั้งด้านพลเรือนและทางทาหารให้แก่รัสเซียขณะที่ประธานาธิบดีสีชินปิงของจีนก็ขอให้พวกเขาช่วยเหลือเพื่อยุติสงครามในยูเครนเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้สงครามกําลังเป็นประเด็นที่บานปลายนะครับโดยเฉพาะในสงครามในยูเครนสงครามในออสเตรเลียน,นะครับ การที่จีนพบกับทางเอ็มมานูเอลมากรองผู้นําของประเทศฝรั่งเศสเป็นประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศมีการเผชิญหน้ากันนะครับก็มีการเจีรจาเรื่การค้านะครับแล้วก็จีนก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์กับฝั่งสหภาพยุโรปเพื่อให้ประเทศของตัวเองได้ประโยชน์มากที่สุดในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ไม่ยอมส่งระเบิดไปให้กับทางอิสราเอล ขณะเดียวกันตอนนี้สงครามก็กำลังปะทุอย่างรุนแดงยูเครนนะก็โดนรัสเซียถลม่มนะครังน้ำมันนะได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากในอิสราเอลนะการบุกเบืองราฟาถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ส่งระเบิดขนาดใหญ่ไปแต่อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าถลม่มราฟานะเพื่อกวาดล้างกลุ่มที่ต่อต้านอย่างต่อเนื่อง เรื่องของสงครามทางการค้านะครับที่กำลังบานปลายตอนนี้สหรัฐอเมริกานะครับก็ถอนอนุญาตของ Intel กับควอนคอมนะครับซึ่งเป็นการส่งชิปให้กับหัวเว่ยซึ่งเป็นการกีดกันทางการค้าแบบเปิดเผยนะครับจา,จากที่จีนขายดิบขายดีนะครับทำคะแนนนิยมแล้วก็ทำรายได้ดีกว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอีกประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของรถไฟฟ้า นะครับปรากฏว่ารถไฟฟ้าจีนถึงแม้ว่าจะล่วงลงนะครับ18%แต่ก็ยังขายดีกว่ารถเทสลาทำให้การกีดกันทางการค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้ากำลังเป็นประเด็นใหญ่ฮะที่ต้องยอมรับว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามทำทุกอย่างฮะเพื่อทำการกีดกันทางการค้าจีนเพื่อไม่ให้ได้กำไร มากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เผชิญกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่กําลังอยู่ในสถกกานที่เรียกว่าลําบากเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปถวายพระพรวารางคุณเกลงทวันสุรชาชัยสูงเรื่องคูณพระเจ้าแผ่นดินสิน,นกรแผ่นดินไทยในรัฐสกางที่สิบทรงอุทิศ สานงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธานมีใจเมืองเป็นศูงพลังแห่งความรุ่งเรืองมีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษาแต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิพพเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ได้ผ่านการพระราชพิธีปรมรมาชาพิเศษครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธาเป็นพระบาทสมเด็จพระประมินทรรามาธิบดี สีสินมหาวัชิราลงกรมหิสอนภูมิพลราชวรางคูกิติสิริสม,มูรณ์อดุญยเดชสยามมินทราทิเบตร,ราชวรโรดมบ,บรรมมนาทบพิตพระวัชิระกล้าวเจ้าอยู่หัวโอเดชะตาต้องเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญ ยาที่การดังร่มโพเพระบ,บาทเมีินำกาครนไประสุรเดือคร้อนนะแห่งหุ่นใดส่งรีบช่วยด้วยพระเมตตาส่งเป็นกษัตริย์จอมพับเปลี่ยนไกรส่งเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ดวงใจของไทยประชาชนงเป็นกษัตริย์ที่รักนักราเนื้อยิ่งสิ่งใด 应援。